สภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนค่ะตอนนี้เขามีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากอินเดียมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวนะคะเพื่อให้ประชาชนสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะเมื่อวานนี้มีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่วัดหนองขุ่นตำบลยางโยภาพอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาด้วยนะคะที่เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาหลวงตาสินทรัพย์จารณธัมโมเป็นผู้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นสู่บุษบกนอกจากนี้หลวงตายังมอบปัจจัย สองแสน บาทเพื่อสนับสนุนกิจกรรมของวัดหนองขุ่นด้วยสำหรับพระบรมสารีริกธาตุถือเป็นปูชนียวัตถุสูงสุดในพระพุทธศาสนาค่ะชาวพุทธก็เชื่อกันว่าเป็นพระอัฐิขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังการปรินิพพานไม่ใช่เพียงวัตถุแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่ยังเป็นสื่อกลางแห่งความศรัทธาความสงบการตื่นรู้ในทางธรรมที่เชื่อมโยงจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกให้เป็นหนึ่งเดียวกันการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานถือเป็นการแสดงความเคารพบูชาด้วยใจลึกซึ้งเป็นโอกาสที่ประชาชนจะได้สัมผัสถึงพลังแห่งความเลื่อมใสศรัทธารวมถึงสะท้อนบทบาทของประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาในระดับสากลด้วยค่ะทางวัดเปิดให้เข้าสักการะได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะเวลา เจ็ดโมงถึง สองทุ่มก่อนจะอัญเชิญกลับไปยังประเทศอินเดียค่ะ